นะ ของจริงก็คือ คุณเสกสกล
ค่ะ
อัฏฐาวงศ์
แรมโบ้อีสาน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะ
ประจำในสำ ค่ะ
มาขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็จะไปร่วมกับพรรคที่มีการจดแจ้งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คือพรรคอะไรนะ
รวมไทยสร้างชาติค่ะ
รวมไทยสร้างชาติอันนี้แกก็พูดชัดเจนว่าที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อสนับสนุนคุณประยุทธ์เป็นนายก
ชัดเจนเลย
ไม่เกี่ยวกับคุณประวิตร อันนี้ก็ชัดเจนละนะแล้วก็จะส่วนจะมีใครไปอะไรยังไงก็ว่ากันไปละ บางคนก็พูดถึงว่าอันนี้เป็นพรรคสำรองที่จะเสนอชื่อคุณประยุทธ์แต่แกก็พูดนะ
ค่ะ
ว่าก็แล้วแต่คุณประยุทธ์จะเลือกไหมถ้าเกิดว่าแกจะเสนอชื่อถ้าเอาพรรคแกก็โอเค แต่ว่าจะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรยังไงไม่รู้ละนะ
อ๋อ และพรรคสำรองตอนนี้มีกี่พรรคอะคะ
ตอนนี้พรรคสำรองก็จะมีอีกพรรคหนึ่งซึ่งยังไม่ชัดเจนคือพรรคไทยสร้างสรรค์
อ๋อไทยสร้างสรรค์
มีอีกพรรคหนึ่งนะ
และพรรคเศรษฐกิจไทยนี่ใช่ด้วยปะคะ
พรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยนิโยงมาเลย พรรคเศรษฐกิจไทยตอนนี้เรายังมีความไม่แน่นอน ว่ามติของคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยทางกกต.ยังไม่ได้บอกว่ายังไง
ค่ะ
นะมันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าอันนี้รอให้มันเกิดความชัดเจนก็ได้แต่ move ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีการปล่อยข่าวหรือเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมนัสอันนี้เรื่องต้องบอกปล่อยข่าวกันนะ
ค่ะตอนแรกปล่อย
มีข่าวปล่อยว่าต่อรอง ที่จะให้คุณประวิตรไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แทนคุณอนุพงศ์เหรอคะ
แทนคุณอนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมา8 ปี 7 ปีจะ8 ปีเท่ากับนายกอะนะแกครองตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผูกขาดมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่คสช.มาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ